นี่ครับเวลาหน้าฝนนะครับตอนนี้ฝนตกเอาจักรยานกลับบ้าน เราก็ต้องมีวิธีการนะครับ นี่อาจจะช่วยได้นิดหน่อยนะถ้าใครไม่มีถุงสำหรับคลุมจักรยานก็เอาถุงดำนี่นะครับมาตัดออกข้างนึงนะครับนี่ ข้างนี้จะคลุม นี่ คลุมเสร็จแล้วก็ ดึงมาเลยนะครับแล้วก็มัดตรงนี้มัดก็ได้เพราะว่าตรงนี้มันจะมาถึงหิน โอ้สบายมากอ้อม ยังแจ่มเลย นี่เห็นไหม ตรงนี้เราก็คุมตัดคุมเรียบร้อย ไม่เปียกครับ ไปหอดจักรยาน อันหายแล้วแต่ถุงมา
ถุงอยู่
ถุงอยู่แต่จักรยานหาย แจ๋วแจ๋ว แล้ว ดูกันแล้วกันครับจักรยาน คน จักรยานอย่าเปียก ช่วยได้อยู่นะ